เอาเข้าไปกันต่อครับ ไปต่อครับ ขยับซ้ายมาครับนี้พี่ออส ย้อนขึ้น ขยับซ้ายมาครับ แล้วสงกรานต์คู่นี้สนุกครับไวใกล้ๆเคียง เจอเพชรสงกรานต์ว่าไงน้อง ออกบอลครับเปลี่ยนแกนซ้ายครับ ขยับมา อย่างอยู่ที่ทางด้านซ้ายแล้วลูกนี้แม่ ยังได้ ขยับเปลี่ยนแกนขวา ชยะ ยะลูกนี้โดนตัดทิ้งครับ
ไปหาคู่หาคู่หน่อยหาคู่หน่อย ดูคู่ดูคู่เลย
สงกรานต์ มาจังหวะนี้ครับแม่โดน เทคตัวโป่งครับบอลลงไม่ดีครับ วันนี้นั้นแพ้นันทกรครับจะได้ทุ่ม แพ้นันทกร ทุ่มมาให้ตั้มตั้มเก็บได้ครับตั้มแม่ เกี่ยวแล้วบอลมันไม่อยู่เท้าครับ เจอทางด้านไปเออเจอทางด้านลอยรับเปกครับบังแล้วบอลออกหลังไปครับ เอาแล้วครับบอมพุดิตบอมพุดิต ฝากพี่ด้านเจรวัตร ลูกนี้ให้มาครับแม่แล้วโดนดักครับกระตาก ลูกนี้ลองยิงครับติดตูด กระตากครับยกขึ้นมา เป็นทางด้านดอล้อครับ ขยับมาทางด้านขวาลึกเจ้าหุยบัญญัติพุทธิกุล หุยบัญญัติพุทธิกุลครับขยับไปทางขวา ฝากมาจังหวะนี้แล้ว โดนตัดทิ้งออกข้างไหมครับเป็นทางด้านแบงค์สารดินครับจะได้ทุ่มครับ เอาไปทางด้าน หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับดอเลาะดอเลาะเลือกครับ ทุ่ม แบงค์ แบงค์ลูกนี้จะพลิกเจอตัดทิ้งออกหลัง อย่างได้เป็นคนเลือกคิกครับ บอลนี้นั้นแบงค์สารดินครับ แบงค์วางมาลูกดีครับบงสกัดทิ้งมาได้ อย่างอยู่ที่ทางด้าน ธีรศักดิ์เสียบอลเอาลงนี้แล้วลูกนี้ยัดเข้าได้ใส่ซ้ายครับโอ้โหเอา ไอ้บอลปะ